วันนี้นะครับแม่ปอยทำอาหารต้อนรับเอ่อ friend ของเอ่อ father friend นะครับผม วันนี้ทำอาหารเหนือทำอะไรบ้างครับผม
จอผักกาดก็ทำไปอยู่แค่เนี้ย
จอผักกาดนะครับผม
จอผักกาดน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องนะครับ
อันนี้แกงเห็ดใส่แคบหมู
แกงเห็ดรวมใส่แคบหมูเออแกงเห็ดน้ำมันเหนือเขาใส่แคบหมูนะครับ เป็นแฟนของคุณแม่แววนะครับ
แซ่บ
เออ
แต่อันนี้แต่อันนี้อ่ะเอ่อ
แซ่บกว่าหมูบ่
แซ่บกว่าหมู
อ๋ออันนี้น้ำพริกอ่องแซ่บแห้ง
เออเพิ่นเพิ่นเอาข้าวเหนียวจ้ำหนึ่ง
เออฝรั่ง
ฝรั่งบ่เคยกิน
ฝรั่งแฟนแม่แววนะเออเพื่อนเพื่อนบ่เคยกินเพื่อนกิน
อ่า พ่อพ่อเสี่ยวเพิ่นจ้ำ
เออเพื่อนกินเพื่อนกินจนท้องอืดจนท้องยืงเฮ้ยแล้วกินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แล้วก็เด้อ
เออ เอาไปไปเบิ่ง ว่าเรา
อันนี้แม่เฮาเด้อเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แล้วก่อนว่าเราเป็นอาการจังใดตอนนี้นะอาการแล้วน่ะเป็นห่วงตอนนี้เฮ้ยไปไปสัมภาษณ์แล้วเฮ้ย
แม่ไปเราไป
สำนักข่าวเพชรศรีรายงานค่ะ
สำนักข่าวเพชรศรีรายงานเขาเจเพชรศรีเป็นคนไปสัมภาษณ์เราเด้อ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อ่าคุณลุงเปาโลกันนะคะ ว่ากินน้ำพริกอ่องแล้วเป็นยังไงบ้าง
จ้า จ้าเราสัมภาษณ์คุณลุงนะคะคุณลุงเปาโลนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้อืดแล้วค่ะ
ตอนนี้อืดแล้วค่ะ นอนอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ อืดแห้งจ้ะเชิญสัมภาษณ์เลยค่ะ
Uh, can I ask you something? Uh, how about Thai food? Uh, น้ำพริกอ่อง
เออ
and um, เก่าผักกาด
พูดไทยได้ก็
อ๋อพูดไทย
พูดไทยได้
ใช้
ได้ โอเค
แล้วอ่ะ
แล้วเข้าใจอยู่แซ่บบอ
อ่ะแค่ พูดพูดได้ชัดเลย
แซ่บเสย
เออแซ่บเลยแซ่บเลย
ชัดเลยมา
แซ่บเลย
แซ่บเสยเด้แล้วว่ะ
อ่า
แล้วอีแมง
ชอบชอบอะไรชอบอะไรมากกว่ากันพริกน้ำพริกอ่องกับอ่าจอผักกาด
อันนี้ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
So which one which one do you like? Which one is uh, delicious? อ่าจอผักกาด or น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อืม ต้องไปออก
น้ำพริกอ่องเออแล้วมักน้ำพริกอ่องเด้อแล้ว
อ๋อน้ำ น้ำพริกอ่องเออเรามาน้ำพริกอ่อง
แล้วกินกับข้าวเหนียวเบิดติ๊บหนึ่งผู้เด้อ
บัก ชอบ
ข้าวเหนียว
ชอบกินเป็ดบัก
อ๋อชอบกินเผ็ดเราชอบกินเผ็ดเด้
อร่อยไหมคะ
แซ่บเลยอร่อย
แซ่บเสย <laughs> แม่ปอยต้องภูมิใจนะคะแม่ปอยต้องภูมิใจค่ะขอบคุณค่ะเราจบการรายงาน
ขอบคุณค่ะ จบการรายงานอ่าจากสำนักงานข่าวเพชรศรีนะคะสำนักงาน
เพชรซียังจ้า
เพชรศรีเรื่องแสงค่ะ
<laughs> กุดโอ้ยบุดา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 โอ้ยอีสาเด้โอ้ยอีสาแหงอะยังก็แม่เมื่อกี้นี่ว่ายังก็
ย่อยแล้วมาเอาแม่ว่า
ย่อยแล้วมาเอา
สองแก้ว
ย่อยแล้วมาเอาโซนแก้วนะจ๊ะ
สองแก้วสอง
โซนแก้วเหรอ
เอาว่าเป็นเถอะเนาะ
อะยังก็ย่อยแล้วมาเอา
ย่อยแล้วมากินอีกย่อยแล้วเอาแล้ว
อุ้ยเนาะ
เออว่าบ่เป็นเถอะเนาะ